ทำไมถึงชอบดูหนังผี เรื่องนี้ชื่อว่า Maybe จากคุณคริสตี้ สเตอร์เจนนะคะ เป็นเรื่องแต่งค่ะ For a period of my life, I was obsessed with the ghost shows. ตลอดช่วงเวลาชีวิตของคุณคริสตี้เนี่ย ชอบมากที่จะดูละคร ดูการแสดง ดูโชว์ที่เกี่ยวกับเรื่องผีนั่นเอง It's not because I was scared of such things. ไม่ใช่ว่าเธอกลัวนะคะ Any show about hauntings and the search of spirits. ทุกเรื่องราวที่เธอดูเกี่ยวกับการตามล่าหาผีและวิญญาณ Intrigued me, so I watched them all. ทำให้เธอ Intrigue ก็คือสนใจนะคะ ทำให้เธอรู้สึกสนใจและอยากจะดูมันทุกโชว์ ทุกการแสดงที่เธอต้องการจะรู้เกี่ยวกับผีเลยค่ะ I was fascinated by the technology and how those machines were used to hear things we could not hear and see things we could not see. เธอค่อนข้างที่จะชอบแล้วก็หลงใหลในเทคโนโลยี และเครื่องมือเหล่านี้ทำให้เธอได้ยินหรือเห็นในสิ่งที่เธอไม่เห็นมาก่อนนั่นเอง